Alpha Finnix T5 Ram 2 ROM 64 CPU 8 core นะครับ เป็นจอ QLED จอระดับ 2K คุณภาพเสียงระดับ Hi-Res Audio เป็นจอขนาด 9 นิ้วและ 10 นิ้วนะที่ไร้ปุ่มแตะด้านข้าง ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงน่าจะอยู่ด้านบน เมนูเหมือน Android ทั่วไปนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะนะครับ สามารถใช้งานระบบ FM ได้นะครับ เล่นเพลงเล่นวิดีโอจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB ได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Hotspot นะนี่ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาดูเมนูต่างๆนะครับ กับแอปที่ชื่นชอบ ตัวนี้ก็สามารถเลือกวิดีโอต่างๆ ที่ชื่นชอบได้ง่ายนะครับ การใช้งานนะก็ถือว่ารวดเร็วนะครับใช้ได้นะครับ และ Google Map แตะนำทาง สามารถเลือกค้นหาเส้นทางนะเดี๋ยวมาลองนำทางก่อนนะครับว่าไวขนาดไหนนะครับ เช่นสระบุรี ก็จะสามารถจะแตะเส้นทาง เริ่ม แล้วก็จะสามารถใช้งานนำทางได้นะครับ แบบแม่นยำนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งใช้งาน2หน้าจอได้นะแตะรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็สามารถใช้งาน2หน้าจอได้ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับแต่งระบบเสียงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้ามาที่ DSP นะครับ สามารถที่จะปรับแต่ง Equalizer หรือ EQ สามารถจะแตะเข้ามาใช้งานนะครับ EQ นะได้ตามต้องการนะครับ สามารถจะเลือกแนวเพลงนะแบบสำเร็จรูปนะแนวร็อกป๊อปแจ๊สได้หมดนะครับ เช็ค Fader Balance ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น EQ แบบ สัมผัส นะ ก็คือสามารถที่จะลากเส้น EQ ตามต้องการได้นะครับ สามารถเพิ่มลดเสียงเบสได้นะ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วก็ปิด จอตอนคืนได้นะครับ ง่ายมากนะ ไม่ต้องรูดด้วยนะครับ แตะปิด จอได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วก็อุปกรณ์นะที่ให้มา ในกล่องนะครับ ก็จะมี สายต่อกล้องถอยนะ1ชุดนะครับ แล้วก็ ปลั๊กต่อสัญญาณนะครับ Audio in และ out นะครับ แล้วก็ AV in AV out นะจะอยู่ในชุดปลั๊กนี้นะครับ มีสายต่อ USB 2 พอร์ตนะจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับมีปลั๊กไฟ free size นะครับ มีเสาอากาศ GPS นะครับตัวนี้ 1 อันนะครับงานด้านหน้านะครับก็ทำมาดีนะครับเป็นจอกระจกแก้วใส2ชั้นนะครับบางเฉียบนะครับส่วนงานด้านหลังซิงค์ระบายความร้อนนะครับเป็นอลูมิเนียมหนาพิเศษนะครับใช้ปลั๊ก 16 pin ฟิวส์ 15 แอมป์นะครับบ่งบอกถึงกำลังขับที่สูงด้วยนะครับมีช่องต่อเสา GPS นะครับแล้วก็มีจุดต่อปลั๊กเสียบต่างๆนะมีช่องต่อเสาอากาศ FM นะมาให้ครบนะครับงานด้านหลังก็ถือว่าทำมาดีนะครับก็จะสามารถติดตั้งเข้ากับหน้ากากตรงรุ่นกับรถได้หลากหลายรุ่นนะท่านที่สนใจนะครับกับสินค้าแบรนด์ Alpha Finnix สามารถเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับ